สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปแรกของวันนะฮะ พามาดูบรรยากาศที่วังปู่นะฮะ อันนี้เป็นท้ายนะฮะ ท้ายสวนนะครับ บ้านป้าอ้วนนะฮะ ฝากกดไลค์คอมเมนต์ด้วยนะผม คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันนะครับ เป็นกำลังใจให้แอดนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศนะครับ โอ้ กะเพรา ต้นกะเพรา บรรยากาศสุดๆ โอ้ <coughs> มีเห็ดป่ะนั่นน่ะ เห็ดนะฮะ ยังไม่เห็นนะครับ ยังไม่เห็น บรรยากาศ อากาศดีนะวันนี้แดดออกแต่เช้านะ บ่มี ออฟฟิศนะ ออฟฟิศ บรรยากาศแดดออกแต่เช้านะฮะที่วังปู่ พาทุกท่านมาไหว้องค์ปู่ก่อนเลยนะครับ คลิปแรกของวัน มุมกว้างๆนะ มุมนี้ สาธุ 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 ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ มาปกปักรักษาลูกหลาน FC ลุงพลป้าแต๋น FC ปู่ปาริจิตทั่วโลกนะฮะ ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ คิดหวังสิ่งใดสมดังปรารถนาทุกประการ เงินทองไหลมาเทมานะครับ นี่องค์ปู่ปาริจิตนาคราช หน้าลุงพลป้าแต๋นนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะ บรรยากาศเช้าๆนะฮะ แดดออกแต่เช้าเลยครับผม อาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับทางนี้ ท้องฟ้าเขียวขจีนะ เอาบรรยากาศ ข่าวสารนะฮะที่ชายแดนนะก็ยังคงตึงกำลังนะครับทหารทั้งสองฝ่าย ก็ยังคงตึงกำลังต่อเนื่องนะฮะก็รอดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะฮะเอ็มก็เกาะติดข่าวอยู่นะครับ เรามีอะไรคืบหน้าเรามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับ แนวหน้านะทุกท่านทุกหน่วยงานนะครับ ไม่เป็นทหาร ทหารพราน ตำรวจเวรชายแดนนะฮะแล้วก็ ทุกท่านนะฮะที่ไม่ได้เอ่ยถึงนะที่เป็นแนวหน้าทุกๆนายนะครับทุกคนก็ทำงานร่วมกัน บูรณาการร่วมนะฮะเพื่อ ภารกิจ ที่สำเร็จลุล่วงนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะฮะ บรรยากาศ สดๆโอ้ยาชิมานะนั่น ยาชิมาแล้วเสื้อแดงคุณ ย่าก็ ไม่สบายนะก็ขอให้ย่าหายไปนะครับผม ยังไม่ดูเลยย่า ดูแต่มันไม่เห็น <laughs> แต่ไม่ดูเยอะ <coughs> ดูนิดเดียวนะครับเมื่อกี้ไม่ดูละเอียด ย่าก็ถามว่าเห็ดออกไหมนะ บรรยากาศสดๆนะที่วังปู่ปาริจิต นาคราช ด้วยแรงศรัทธา FC ทั่วโลก เมื่อวานนะเมื่อวานก็จะมีกลุ่มวัยรุ่นนะที่เอ็มลงคลิปไปนะมารวมตัวอยู่ บริเวณหัวโค้งนะเนี่ยเยื้องๆหน้าลานปู่ไปนิดนึงนะครับ ก็เยอะนะเยอะ ก็เพิ่งเห็นนะเอ็มก็เพิ่งเห็นว่าเอ็มมาเสาร์อาทิตย์แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามาเขามารวมตัวทุกวันหรือไม่ก็เป็นเด็กแว้นนะประจำ หมู่บ้านนะ ก็เห็นทางผู้ใหญ่เทิดศักดิ์นะก็มาดูเหตุการณ์ดูสถานการณ์แต่ก็ ไม่มีอะไรบานปลายนะครับ แต่ก็ป้องกันนะครับเตรียมรับมือไว้ก็ดีนะครับเผื่อมีเหตุการณ์อะไร เชื่อว่าไม่มีอะไรแน่นอนนะเขาก็ มา รวมตัวกันลองรถ ไปโมรถมาใหม่นะก็ต้องอยากลองนะก็มาลองดูมันเป็นทางตรงด้วย อัปเดตนะอัปเดตเอ็มก็ลงคลิปไปเมื่อวานนะ ยอดวิวก็ ถล่มทลายเลยนะครับก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับน่าจะ 20,000 นะทะลุ 20,000 แน่นอนนะดูละ รถสัญจรตลอดนะถนนเส้นนี้ วังปู่ปาริจิตนะเดี๋ยวเซลฟี่กับปู่นะตอนนี้ยังไม่เซลฟี่เลย อ๋อเดี๋ยวทิ้งท้ายด้วยบรรยากาศ ที่ทุ่งนานะครับ นาข้าวของ ชาวบ้านนะแปลงข้างๆ โอเคนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ